วันนี้ไปดูธุรกิจมาครับ
ครับผม
อ่าอยู่แถวทะเลอันดามัน ว่าจะปลูกถั่วงอกขาย
มึงไปคาสิโนมาครับ
ปั่นหุ้นมาวันนี้เพราะว่ารู้สึกว่า ในบริษัทเราเริ่มที่จะ รายได้น้อย
เอ้า สี่หมื่นกว่าล้านไปไหนเมื่อกี้
ไปปั่นหุ้นมาอันนั้นมันวันก่อน
อ๋อ วันก่อน
พูดผิดเข้าใจผิดวันนี้ก็เลยไปปั่นหุ้นมาก็เบาๆก็ไปนั่ง
อ่า
สิบนาทีได้พันดอลลาร์ ก็ก็ได้มาทั้ง
เอ้า จริง
นั่งเบาๆไปนั่งเล่นเบาๆ
หมุนสองรอบอันนั้นหมุนสองรอบได้สามร้อย
อันนั้นหมุนสองรอบได้สามร้อยดอลลาร์ก็ความตั้งใจเขาก็คืออยากจะเอาเงินไปซื้อกระเป๋าให้เมีย เขาก็ได้ตามที่เขาต้องการแล้วแต่เงินที่ซื้อกระเป๋าฝากไปตรงนี้เลยนะครับป๊อปมงคลเล่นสล็อตมาครับ
ไม่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรวะ
แรงแรงแรง
อ่าโรเล็ก
อะไรโรเล็ก
โรเล็ก อะไรนะ ดูเหล็กทุกอย่างน่ะ รูเล็ตโอเครูเล็ต
รูเล็ตอ่า
อ่าก็ไปเล่นที่แรกก็ไปเล่นเอาเอาตรงก็ไปเล่นไพ่กับเขา ไม่เป็น ไปนั่งกันสองคนไอเราก็เงินแลกเงินมาเต็มเออไอตัวนี้เงินเงินจะหมดแล้วไงเอาไปมันก็ไปนั่งลงอ่ะมึงเล่นไหม มันถามมึงเล่นไหมเฮ้ยเล่นพระท่านเป็นดิ เฮ้ยเชื่อกูเถอะนั่งปั๊บ เขาจะปวดหัวคนคนที่เขาอ่าเป็นไอเนี้ยอะไรเงี้ยเขาจะแบบ ไอ้ไอ้ no ไอ้ no no
เขาถามว่าจะเอาไพ่ต่อไหม
จนงง แล้วก็เล่นเล่นไปเล่นไปเล่นไป เสียไปเรื่อยๆ ไอ้ตัวนี้เสียไปเรื่อยๆ
หมดละ
อืมมันหมดแล้ว แต่คนไม่เล่นลำบากด้วยเงินมากูยืมหน่อย มันก็ดึงเงินผมไปเล่นเล่นผมก็ด้วยกลัวเงินตัวเองหมดเล่นยังไม่เป็นหรอกอ่ะกูนั่งเล่นด้วยอย่างน้อยหมดกูก็ได้เล่น ก็เล่นไปด้วยกัน เล่นไปด้วยกันครับแล้วก็เล่นไปด้วยกัน แต่เล่นไปด้วยกันตัวนี้เสีย ผมได้อ่ะอ่าก็แบ่งให้กันเล่นอีกอ๊บทีนี้ผมเสียมันได้ก็แบ่งมาผมก็ไม่เข้าใจว่าเราเล่นเอาอะไรวะ
เอ้ยแต่มีตาหนึ่งที่เราชนกับชนกับเจ้า
ชน
เออ
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่แต่ผมไม่รู้นะว่าว่ามันมันเป็นมันเป็น
มันเป็นเรียงเรียงอะไร
ไพ่อะไรมันมันจะประมาณว่าเขาจะหงายให้เราใช่ไหมอ่ะแล้วแล้วถ้าเราถ้าเราไม่พอใจเราอยากเอาอ่ะ
เอามึงจะตั้งวงแล้วเหรอ
<laughs> ใช่ถ้าเราอยากจะเอาใช่ไหมล่ะอ่ะถ้าเกิดสมมติเราอยากจะเอาเราต้องทำงี้ เขาก็จะเอาให้เราแต่ถ้าเราไม่เอาเราก็ มีตาหนึ่ง เขามีแปดเขามีแปด ไปปลายได้สองกับเอ็ด สามแต้มมันไม่สู้เขาเนาะ มันไม่รู้เรื่องอะนะ
มันเก็บเงินไปเลยบัดนี้
คือคือเอาตรง เจ้ามือเจ้ามือบอกว่าไงรู้ไหม no ประมาณว่าคุณต้องเอานะไม่งั้นคุณเสียเงินนะ เงือดคัก แล้วไพ่นั้นเราก็ อ่า ไอ้อูโทรมาไอ้มาเล่นทั้งนี้ป๊อกเด้งมันว่า ก็เลยเดินไปเดินไปกับพวกพี่ป๊อปป๊อกเด้ง ก็เตรียมจะแลกเงินก็ยืมพี่
แลกเงินใหม่แล้ว
ยืมพี่ๆเขา
นี่นี่
นี่นี่ยืมเขา
ปล่อยเงินดอก
ยืมเขาคนละที่แรกคนละสองร้อยดอลลาร์เนาะอืมแป๊บเดียวหมด
อ่า ค่ะ หมดแล้วยืมมาอีกสามร้อยดอลลาร์
ยืมใหม่อีกสามร้อยเป็นคนละห้าร้อยดอลลาร์ คือคือคือ กูยังไม่ได้ศึกษาแล้วกูเสียเงินหมดแล้วอะไรเงี้ยยังไม่ได้เป็นเลยก็เดินมาคนละสามร้อยทีนี้สองร้อยมันเสียไปง่ายเกินไงสามร้อย เฮ้ยเหรียญจังไหนวะ
แล้วคราวนี้ไปนั่งโต๊ะไปนั่งโต๊ะ
ใช่ครับไปนั่งโต๊ะไอ้ไอ้นี่แหละ
อันนี้บอกว่ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าเหรียญสามารถเล่นได้
อ่ะ ใช่ยี่สิบห้าเหรียญสามารถเล่นได้ก็เลยไปนั่ง
แล้วมันอ่านผิด เออ
<laughs> ไปไปนั่งนุกป๊อปอ่ะก็เลยไปเล่นยี่สิบห้าเหรียญเล่นได้คิดว่าอย่างนี้เรามีเยอะไงเอออย่างน้อยกูได้เล่นหลายตาก็เลยนั่งลงปั๊บเขากำลังจะแกะไพ่ใหม่เลยนะเจ้ามือ
อ่า
ต้อนรับนุกไป แกะไพ่ใหม่เลยเออวางไพ่ป๊บ อ่ะก็เลยย้ายกัน
อ่าย้ายกันไปแล้ว
ไปไป ลงห้าห้าสิบ
ผมลงอ่ายี่สิบห้าสองเหรียญ
ห้าสิบ อ่ะยี่สิบห้าสองเหรียญห้าสิบยี่สิบห้าสองเหรียญยี่สิบห้าสองเหรียญ no
no no no แล้ว
เขาบอกว่าต้องร้อยห้าสิบเท่านั้น โอ้โหร้อยห้าสิบเงินกูยังไม่ถึงร้อยห้าสิบเลย
อ่าเราเขารู้นะว่านุกธนดลพูดบอกว่าเงินไม่ถึงเขาก็เลยบอกว่าเอาเงินทุกคนมารวมกันเป็นกองเดียว
อืม อืม เออ เขาบอกอย่างเงี้ยอ่ะ ครับ อ่าตาแรกก็เลยเอามาทำตามเขาบอก
อ่า อ่า
อ่าเราเลือกฝั่งเจ้ามือหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
อ่าบกเบกเรียกแล้ว
อ่าอะไรนะ แบงค์ อ่าแบงค์
แบงเกอร์
banker player เออโอเคเราก็เลือกปั๊บเขาก็อ่าก็หงายมาชนกัน ปรากฏว่าชนกันเออเราไม่มีใครเสียเว้ยเอาได้ใจอ่ะไม่ได้กินกูดอกนี่นะเออไม่ได้กินยากอ่ะ
เออ
ตาที่สองมาเปลี่ยนมาเป็น
เปลี่ยน
เปลี่ยน
ไม่เราเราเล่นแต่ไอเกอร์เกอร์เกอร์อะเออ
จาก อันอันบนอยู่ใช่ไหมเออเราก็เล่นแล้วเราเสียยังไงวะ
เสียเพราะ
มี มีไม่ใหญ่หนึ่ง แล้วยางมันจีละ
เราเห็นแล้วเขาเล่นมวนเนี่ย
เออเราเห็นเขาเล่นม้วนยางขึ้นเป็นนกกันแหละเนี่ย
เอ้า
แล้วมายืนบังตาหนึ่งแล้วมายืนบังตาหนึ่งปั๊บ
อ่า
กับผัวเราผัวเราก็ยืนหัวเฮ้ยเห็นเราเล่นเอ๊บ แล้วมียี่สิบห้าเหรียญนี่แหละใบไออันเดียวเลยเหรียญเดียว
เอามาบว
คอยยืนมา ใส่กับเขามานะให้เขาปะ ไปก็เลยบอกนุก มึงให้เพื่อนรุ่นเลย
เออ
ก็เลยเออคิดว่า
เรารุ่นน่ะ
อาจอาจสีเสี้ยนนะนะ
เออ
รุ่นกับเสี้ยนนี่ก็เลยเออ นะก็เลยบอกให้แล้วบอกว่าเป็นนะนะก็เลยบอกสี่บอก รุ่นรุ่นโคตรคือ
ถ้ารุ่นถ้าถ้ารุ่นเล่าถ้าถ้ารุ่นเล่า เขาหยิบไพ่มานะหยิบมาวางไว้สองใบอ่า ปึ๊บ ปึ๊บทิม <laughs> แล้วก็ยังหนี
แล้วเห็นสิล่ะ แล้วแกทิ้ง เสียครับ